ภาพถ่ายฟังก์ชันของมันคืออะไร การบันทึกความรู้สึกความคิดเพื่อสื่อสารไปถึงความรู้สึกของอีกคนหนึ่งให้เขาเกิดประสบการณ์ ถ้าใครมันรู้สึกมากมันจะเกิด call to action ต้องลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่าง ผมทอมธีรฉัตร โพธิสิทธิ์นะครับ ก็เป็นช่างภาพแฟชั่น แล้วก็เป็นศิลปินที่ทำงานด้านสิ่งแวดล้อมทางทะเลครับ ในอดีตเนี่ยแคมเปญด้านสิ่งแวดล้อมที่เราเห็นเห็นกันเนี่ยไม่ค่อยเกิดผล เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราไม่ลองเอาความสามารถของเราทางด้านแฟชั่น ปัญหาสิ่งแวดล้อมทางทะเลต่างๆ ที่เราได้เห็นที่เราได้รู้สึกเนี่ยเอามาเล่าผ่านงานแฟชั่น แฟชั่นจริงๆ เรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องราวของการเล่าเรื่องผ่านเสื้อผ้าไอ้เรื่องงานอนุรักษ์เรื่องของ message ต่างๆเนี่ยมันสามารถเล่าผ่านเสื้อผ้าได้ฉะนั้นเราก็เลยจับสองสิ่งนี้มารวมกันพอมันมาเจอกันตรงกลางมันเรียกว่า passion ที่เราชอบ งานภาพของเรามันจะค่อนข้างเป็นงานที่คนคาดไม่ถึงว่ามันจะมาอยู่ด้วยกันได้ยังไง research ก่อนว่าปัญหามันคืออะไร เรื่องที่สองก็คือการเอาเสื้อผ้ามาเล่าเรื่อง เรื่องที่สามก็คือเรื่องของ location พอสามสิ่งนี้มันมารวมกัน มันเกิดงานใหม่ขึ้นมา ไองานประหลาดอย่างเงี้ยมีอยู่คนเดียวที่ทำ <laughs> อันนี้เป็นภาพจากงานชุด Anatomy หนึ่งศูนย์หนึ่ง สามปีที่แล้วตอนที่เราสูญเสียไตไปข้างหนึ่ง ตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าคนเราตายวันหนึ่งตั้งกี่แสนคน แต่ว่าทำไมคนไม่กี่ร้อยคนที่รอการเปลี่ยนถ่ายอวัยวะไม่ได้รับอวัยวะที่เหมาะสม จากสภากาชาดไทยที่ได้รับผู้บริจาคอวัยวะวันละคนสองคน โครงการนี้เราได้รับผู้บริจาคอวัยวะถึง ห้าร้อยสี่สิบห้า คนใน แปด วัน งาน Last Farewell นะครับก็เป็นงานแฟชั่นกับซากปลาวาฬที่เราได้ไปถ่ายในจุดที่วาฬได้เข้ามาเกยตื้น เราได้รับ feedback ที่ดีมากจากชาวเน็ตในแง่ลบ ทุกคนจะบอกว่าไอ้คนนี้มันเป็นคนบ้าไอ้คนนี้มันทำเพื่ออะไรอยากได้หน้าอยากดังอะไรเงี้ยวาฬเนี่ยจะตายแล้วก็เสียชีวิตมากจากการติดเครื่องมือประมง ฉะนั้นไอ้ข้อมูลเหล่านี้เราก็มาแปลสภาพเป็นเสื้อผ้าเป็นเรื่องราวองค์ประกอบต่างๆ ที่มันเอามาเล่าเรื่องอยู่ในภาพ เราจะไม่ยัดเยียดทุกคนว่าเฮ้ยคุณต้องทำแบบนี้หนึ่ง สอง สาม สี่เราจะไม่ทำเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วงานศิลปะคืองานที่ให้ทุกคนรู้สึก บ่อยครั้งที่เราเดินทางออกไปแล้วเราไปเจอเรื่องราวที่มันกระทบต่อจิตใจเราแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากสื่อสารเรื่องนี้ให้กับทุกคนเห็นในมุมมองของเราในวิธีการของเราทางเลือกเดียวที่เรามีก็คือการลงมือทำให้เห็นให้คนอื่นรู้สึกอย่างที่เรารู้สึก ความสุขก็คือการได้เจอคนที่มันน่าสนใจเยอะมาก ทุกคนมีสิ่งหนึ่งที่มันเหมือนกันหมดก็คือเรื่องของ passion เราได้เจอองค์กรที่เขามีความตั้งใจที่อยากจะทำงานพวกนี้พอเรามีแบบทุกคนที่ช่วย support ให้มันเกิดสิ่งใหม่ขึ้น ให้มันเกิด Impact ขึ้นเนี่ยแหละมันคือความสุขของเรา ทุกคนมันมีอะไรบางอย่างที่สามารถช่วยสังคมได้ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเรื่องขยะทะเล ไม่จำเป็นต้องเรื่องสัตว์ทะเลหายากเพราะมันเรื่องไกลตัว ทุกคนมันมีความสามารถอย่างน้อยคนละอย่างอยู่แล้วที่สามารถช่วยคนอื่นได้ คิดนิดนึงว่าเราจะเลือกใช้ความสามารถของเราเพื่อใคร